สวัสดีครับวันนี้รายการแจ่มเลยเพื่อนนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปชมนะครับ ISUZU All New V-Cross นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับ เป็น โฟร์ wheel นะครับคันนี้แล้วก็เดี๋ยวผมนี่เดี๋ยวผมแนะนำให้เลยนะครับว่าคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามจุดศูนย์ นะครับคันนี้นะครับสีบรอนซ์นะครับคันนี้สีบรอนซ์ดูดีมากครับดูสไตล์คันนี้ได้เลยนะคันนี้นะครับดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี Spotlight นะครับคันนี้ ถือว่าครบจบในที่เดียวนะครับยางใหม่นะครับคันนี้นะครับชุดออปชั่นนะครับคันนี้นะครับออกใหม่ๆนะครับลดราคาล้านกว่าแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ V-Cross นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ อ่าคันนี้ดูว่าดูดีไซน์ข้างหน้านะครับข้างหน้านะไฟหน้าดูเฉียบคมนะครับชุดแต่ง accessory นะครับ accessory เยอะมากครับคันนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับโอ้โหไฟตัดหมอกนะครับดูด้านหน้าเครื่องได้นะครับดูด้านหน้าเครื่องได้นะผมเปิดให้ชมแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหม ดูนะครับคันนี้ใหม่นะครับน็อตนะครับน็อตไม่มีการถอดอะไรทั้งสิ้นนะครับอ่าดูนะครับด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับ อ่าไม่เคยมีการถอดอะไรทั้งสิ้นนะครับคันนี้เดิมๆ standard มากครับดูนะครับไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยจมน้ำแน่นอนครับคันนี้แล้วแบตใหม่ด้วยนะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับโอ้โหยังใหม่อยู่เลยนะครับแน่นอนนะครับคันนี้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับแรงมากครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อ่าเป็นเกียร์ออโต้สวยมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อนนะ อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้า อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับและที่ดูชุดแต่งนะครับมีตรงนี้นะครับมือจับอ่าตรงที่พักเท้านะครับ เป็นอ c เซสซอรี่ที่แบบว่าโอเคครบเซตมากและดูนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านี่เห็นไหมกระจกไฟฟ้า central lock นะครับที่เก็บของนะครับโล่งมากนะครับนี่คู่มือพร้อมนะครับคู่มือพร้อมเลยนะครับนี่เบาะนะครับเห็นไหม ด้านนี้นะครับเป็นเบาะธรรมดาแต่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งคนนั่งนะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับแน่นอนครับนี่ V-Cross นะครับโลโก้นะครับถ้าเป็นโลโก้ Lamborghini นะประมาณแสนสองนะครับอันนี้ประมาณหลักหมื่นนะครับแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ V-Cross นะครับอ่าดูเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะรอ รอชมนะครับ คันที่ว่าสุดสุดนะครับมี keyless นะครับมี keyless ด้วยนะครับสามารถกดปุ่มตรงประตูนะครับ กดปุ่มตรงประตูนะครับเป็นแบบว่า keyless ได้เลยนะครับกดปุ๊บแล้วก็ปลดล็อกได้เลย นี่นะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับที่ผมบอกไว้นะครับเห็นไหมเบาะไฟฟ้านะ อ่าสามารถปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็ครบวงจรเลยนะนี่เห็นไหมอ่าเงยขึ้นเงยลงนะครับนี่สวยมากครับสวยมากแล้วใช้งานง่ายครับพวงมาลัยนะพวงมาลัย multifunction นะครับ multifunction นะครับ สุดสุดโต่งนะครับอ่าเดี๋ยวเลื่อนเบาะให้แป๊บนึงนะเพื่อที่จะแบบว่า present ได้โอเค นะครับเดี๋ยวนี่ขึ้นมาเลย นะครับ อ่า นี่นะครับ เห็นไหม นี่เป็นพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กครบนะครับหกจุดนะครับ ISUZU V-Cross นะ อ่าดูไฟแบบว่าสวยงามมากคันนี้นะครับนี่ระบบแบบว่าปรับนะครับเวลาดับเครื่องก็สามารถฟังก์ชันเยอะครับฟังก์ชันเยอะแน่นอนนะครับคันนี้นะครับของแถมเยอะมากนะครับ วันนี้นะครับเราให้ของแถมกันเต็มๆนะครับ Isuzu นะครับ All New V-Cross ปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถปรับได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ขับเคลื่อนสองล้อนะครับกับสี่ล้อนะครับแบบระบบแบบว่า อ่า high นะครับแล้วก็ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ low นะครับแบบว่าธุรกันดารแค่ไหนก็สามารถลุยได้นะครับนี่เป็นเกียร์นะครับออโต้นะโอ้โหดูครับ อันนี้ดิจิตอลเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูอ่าสักครู่นะ เห็นไหมครับคันนี้ชุดแต่งเต็มนะครับไมล์น้อยมากครับไมล์ไมล์นะครับแค่หกหมื่น หกหมื่น หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับทั้งหมดวิ่งมานะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับกล้องนะครับมีพร้อมเนี่ยเห็นไหมครับกล้องด้านหน้านะครับเห็นไหมครับและดูนะครับกล้องด้านหลังก็มีนะครับแล้วคันนี้นะครับเด็ดสุดนะครับฟังก์ชันเยอะจริงๆนะครับมี จี พี เอส นะครับไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนนะครับนี่เราสามารถปักปักได้เลยนะครับนี่ จี พี เอส นะครับลูกเล่นนะครับเยอะแยะมากนะครับ และปรับนะครับนี่ ปรับ อ่าปรับได้นะครับในครบเซตนะครับคันนี้แล้วเวลา อ่าดูนะครับ เวลาเวลาเราใส่เกียร์ถอยนะแล้วมันจะขึ้นกล้องอย่างนี้ เห็นไหมครับอ่ากล้องกล้องหลังขึ้นเลยเห็นไหมครับ โอ้โห ครบเซตขนาดนี้นะครับถือว่า อ่าเดี๋ยวเราค่อยเปิดราคานะครับเดี๋ยวจัดออปชั่นนะครับให้พี่ๆนะครับได้เห็นกันก่อนนะครับว่าอ่า วิธีการใช้งานหรือว่าใช้งานง่ายนะครับนี่เห็นไหม ปรับปรับอากาศนะแบบปรับอุณหภูมินะครับ นี่สามารถเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะมีโหมดต่างๆได้นะครับ off auto นะครับและนี่ปรับพัดลม นะครับพัดลมปรับได้นะครับนี่ อ่าเห็นไหมครับอันนี้ ใช้ภายในภายในรถนะครับเห็นไหม นะครับโอ้โหออปชั่นนะสุดยอดที่สุดตรงที่เก็บของนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับมีที่ชาร์จนะครับมีอ่าสามารถเสียบที่ชาร์จในรถได้นะออปชั่นนะสุดยอดจริงๆที่เก็บของนะครับกระทัดรัดมากและกุญแจนะครับกุญแจเรามีให้สองดอกนะครับนี่เห็นไหมครับ อ่ากุญแจเรามีให้สองดอกนะครับแน่นอนนะครับว่าพี่ๆนะครับคันนี้นะครับถือว่าสุดโต่งจริงนะครับถ้าเกิดว่าได้ไปนะคือว่าคุ้มมาก นะครับราคาไม่แพงด้วยเอาจริงถ้าเกิดว่าคันนี้นะครับมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งนะประมาณ ล้านกว่ามีแน่นะครับคันนี้นะครับก็รู้ราคานะครับเช็คเช็คราคาตลาดได้เลยนะครับคันนี้และผมอยากให้พี่ๆได้ไปมากเลยนะครับคันนี้อ่าแล้วข้อแนะนำของผมมันก็คือว่า ทุกอย่างนะครับ อุปกรณ์ครบครบหมดเลยนะครับคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ โอ้โหรองรับนะครับ รองรับความต้องการนะครับ ความต้องการหรือว่า วิสัยทัศน์ดีมากครับ ยอมรับเลยนะครับว่าคันนี้นะ ถือว่าตอบโจทย์พี่ๆหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ จริงๆมีที่วางแก้วนะครับ นี่เยอะมากครับ พี่รองรับแบบว่า นะครับ ไม่ว่าจะปรับ ปรับไอ้นี่ปรับพวงมาลัยนะครับ ขึ้นลงนะครับ อ่า และยอยนะครับ ไม่มีเสียงดังเลยแหลกไม่มีเสียงดังกึกกักไม่มีนะครับคันนี้นะครับ ถือว่า จัดชุดใหญ่ให้จริง ๆนะครับ ไมล์นะครับ นี่ขนาดรถปี สองพัน สองพันสิบเก้า นะครับ ไมล์นะครับ แค่ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโล นะครับ คิดดูนะครับ ไมล์ถือว่าน้อยมาก และคิดดูนะครับว่า เบาะนะครับ ใหม่มากนะครับ รถคันนี้แทบไม่แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับ อ่า ด้านหลังฟิวคัสนะ ทัศนียภาพดีมากนะครับ คุณพี่ขอบอกว่าทัศนียภาพดีมาก อ่า แล้วดูนะครับตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ เห็นไหมสามารถ ควักเอาออกมานั่งได้นะครับ เวลานี่ผมทำให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม อ่า เวลานั่งนะครับ อ่า เป็นไงเก๊กได้ด้วยนะครับ นี่เป็นไง โอ้โหแล้วเวลาจับนะครับ อ่า ความแบบว่าความหนึบของ Isuzu นะ V-Cross นะคันนี้นะ ถือว่าโอเคนะ เวลาซื้อข้าวนะครับ ซื้อข้าวหรือว่าซื้อน้ำแบบแก้วนะครับ สามารถห้อยได้นะครับนี่เห็นไหม option โอเคคันนี้แบบว่าดูโดยรวมนะไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วนะครับ อ่า เราวางแก้วน้ำปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็อ่ากินได้นะครับ โอ้โห นะครับ แล้วก็เป็น คันนี้นะครับมี ยู เอส บี ด้วยเห็นไหม โอ้โห นะครับลำโพงนะครับ รอบคันแล้วมี ยู เอส บี ด้วยนะครับ ไว้เสียบชาร์จแบตนะครับนี่เห็นไหมลำโพงนะครับ ไฟตรงนี้ไฟเปิดได้นะครับ โอ้โหครบเซตมากครับคันนี้ถือว่า แน่นอนครับ แน่นอนผมชอบนะแล้วดูนะครับตรงนี้ครับมีสามารถเกี่ยว อ่า มีเกี่ยวผ้าด้วยเห็นไหมแล้วเบาะตรงนี้ปรับได้นะครับเห็นไหม อ่า โอ้โหลูกเล่นเยอะมากครับคันนี้กระจกไฟฟ้านะครับอ่าแอร์อ่ากระจกไฟฟ้ากระจกนะครับ ติดฟิล์มนะครับหกสิบรอบคันนะครับ รับรองว่าไม่ร้อนครับฟิล์มนี้นะครับ ที่พี่ได้ไปถือว่าโอ้คันนี้นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าถ้าพี่ได้ไปนะครับ ถือว่าพี่โชคดีมากเลยนะครับ พี่เอาไปต่อ อ่าคือว่าราคารถราคาล้านกว่า ตอนนี้เหลือ ห้าแสนเก้าเท่านั้น นะครับ ราคาเพียงห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเท่านั้น นะครับ ตอนนี้นะครับ ฟรีทุกอย่างเลยนะครับ ฟรีโอน ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจัด ฟรีค่า ประกันภัยปสองบวก ฟรีค่าบริการฉุกเฉินนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นาน หนึ่ง ปีอุ้ยของแถมเยอะนะครับ ตอนนี้พี่ได้น้ำมันเครื่องใหม่ให้ด้วยอีกหนึ่งชุดนะครับ เฉพาะเฉพาะพี่ที่เห็นในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ อ่า เฉพาะพี่ที่เห็นใน ในไลฟ์ด้วยนะครับ ฝากฝากกดติดตามไลฟ์ด้วยนะครับ พี่รถบ้านสมชายนะครับ อ่าเรา search มาได้เลยครับ ว่ารถบ้านสมชายนะครับ เราไลฟ์สดทุกวันนะครับ ฝากกดติดตามน้องด้วยนะครับ อ่า เราเจอกันทุกวันนะครับ ผมโฟกัสนะครับ ยินดีนะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ อ่า ยินดีให้คำปรึกษานะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่อยากจะสนใจนะครับ สนใจรถยนต์มือสองสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่ที่นี่เลยนะครับ at sign นะครับ at sign นะครับ at sign S C ห้าห้าแปดนะครับ ทักมาได้ ทักมาได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แอดมินครับดูแลพี่ดีแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ ยอมรับว่าที่นี่นะครับ บริการดีนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ หลังบริการขายหลังการขายนะครับ ไม่เชื่อนะครับ พี่ลองพิสูจน์ดูนะครับเดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะ อ่าเดี๋ยวดูรอบคันก่อน นะครับด้านนี้ อ่า เห็นไหม มีเซ็นเซอร์ครบนะครับ พักเท้านะครับ accessory นะครับ มีกล้องเห็นไหมนี่แม็ก liner นะครับเห็นไหม โอ้โหแล้วดูยางนะครับ ดอกยางยังใหม่นะครับ โอ้โหยางขอบสิบหกนะครับนี่ดูรอยรอบนะ อ่า ดูรอยรอบนะ แล้ว ที่มือจับนะครับโครเมียมนะครับนี่ นะครับ โอ้โห ดูไฟหน้าเห็นไหมไฟหน้า แอล อี ดี Spotlight นะครับ รับรองว่ายังใหม่อยู่เลยคันนี้นะครับ ไม่เคยชนหนักนะครับ ไม่เคยจมน้ำแน่นอนนะครับ เรานะครับมีมาตรฐานแน่นอนครับยูเซคานะครับ มาตรฐานที่รถมือสองที่มีถูกหลักตามหลักสากลเลยนะครับ ที่มีคุณภาพดีนะครับ ที่นี่นะครับรถบ้านสมชายนะครับ ฝากพี่ๆด้วยนะครับ ฝากพี่ๆด้วยนะครับ คันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ เฉพาะนะครับ เฉพาะพี่ที่เห็นตอนนี้นะครับ วันนี้ได้รับสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายนะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับพี่ๆฝากกดติดตามน้องด้วยนะครับ วันนี้นะครับทางผมนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมีรถคันไหนนะครับ มาอัปเดตให้พี่ต่อๆไปนะครับ ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ